สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เมื่อถึงเวลาบ่าย3 โมงแรงนะคะ หน้าที่ของมุจลินก็คือมาเราะหัวเราะสวนนะคะ มาดูหน่อไม้ให้กับลูกค้านะคะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะกิโลละ20 บาทนะคะ เจ๊กล่องอะไรก็ได้จัดให้ค่ะ สวนน้าค่ะนี่สวนน้านะคะ เพื่อนให้มา เบิง บักเงาะ พ่อเก็บละเด้อเพื่อนป้าเอ้ยมา เอาบักเงาะไปกินเพื่อนมา บักเงาะโรงเรียนนะคะ บักเงาะโรงเรียน วันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่จะถึงนี้รับออเดอร์นะคะ กับผลผลิตจากสวนของเรานะคะ เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียน รสชาติหวานนะคะ สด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 นะคะสดจากต้นเลยนะคะ เงาะโรงเรียน เงาะขึ้นชื่อจะอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีหรือ จังหวัดอะไรนะ ภาคใต้นะคะ จังหวัดอะไรนะพ่อ จังหวัดอะไรก็ช่างแต่ที่แน่ๆที่นครพนมมีค่ะ นครพนมมีเงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียน สวน นาบ่าวค่อย สวนน้านะคะ ผู้ใหญ่เจิด หรือน้าสุนทรนะคะ ปลูกเงาะประสบผลสำเร็จในตำบลวังตะมัว บ้านบางม่วงเป็นคนบ้านบางม่วงนะคะแต่ว่ามาปลูกที่ตำบลวังตะมัว ผลผลิตของแกนะคะ ยกนิ้วให้ท่านเลยค่ะ ท่านเป็นเกษตรกรที่ มีการพัฒนาฝีมือในการปลูกนะคะ โดย มีป้ากุ้งหรือมุจลินนะคะ เป็น QC ประจำตระกูลค่ะ เพิ่นให้ตำแหน่งมาค่ะเพิ่นว่า ตำแหน่ง เป็น QC ประจำตระกูลมาขายให้เพิ่นว่า เงาะนะคะเงาะนี้มีประมาณ100 กว่าต้นในเนื้อที่6 ไร่นะคะ โดยเราจะปลูกกล้วยปลูกทุเรียนเห็นไหมคะต้นทุเรียนสูงท่วมหัวเลย อันนี้กล้วย หอมนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เราจะ เปิดตลาด เคาะราคามาเลยนะคะสำหรับคนที่จะประมูลนะคะทั้งสวนได้เลย นี่นะคะผลผลิต โอ้ยุงกัด ขอโทษขออภัยหลายๆอย่ามากัดกันเลย นะคะเงาะกำลังจะสุกแต่ว่าวันจันทร์นี้ เราเปิด รับออเดอร์ทักแชทเข้ามานะคะสตาร์ทกิโลละ40 45 บาทนะคะ เก็บที่สวนนะคะดูพ่อบ้าน เพิ่นมาตรวจสอบ นี่นะคะเงาะนะคะเงาะโรงเรียนอยู่ที่ นครพนมตำบลวังตะมัวนะคะ สนใจทักแชทมา ดูเนื้อนะคะพ่อแกะให้ดูหน่อยสิ จะเอาหน่อไม้บ่ สิเอาก็เอาโอ้ค่อยบ่อยากเลยอิ่ม อยู่ ปกตินะป่านี่เห็ดปวกจะเยอะเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว่าสมัยแต่ก่อนแต่เป็นทางสีทางสีนะคะ นี่ต้นทุเรียนนะคะ มีจักรจันทร์ใหญ่นำ เห็นไหมคะ จักรจันทร์ใหญ่ เห็นไหมคะ จักรจันทร์ใหญ่ รุ่นลูกรุ่นหลานบ่เคยเห็นแล้วรุ่นนี้ ว้าจักรจันทร์ใหญ่ไหม มันส่งว่อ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 งดอกจักรจันทร์อันนี้ค่ะ เสียงปาน นกเอี้ยงไปเลยว่อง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  เงาะนะคะ เงาะโรงเรียนนี้อยู่ในเนื้อที่8 ไร่นะคะ8 ไร่ ก่องะก่อง่างเขาดูค่ะกิ่งล้มลงเลยนะคะมันหนักมากเลย นี่ค่ะ เงาะโรงเรียน อยู่พื้นที่ตำบลวังตะมวนนะคะใครสนใจอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะใครสนใจอยากจะมาชิม อยากจะเป็นซื้อเป็นของฝากของต้อนนะคะ ใครอยู่เนื้อที่ใกล้ๆกันแวะ มาชิมแวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ เราเริ่มต้นที่ราคา40 ถึง 45 บาท ป้าบักเงียวทางเทิงผู้ พี่น้อง บักเงียวก็มีเด้ แต่มันสูงเอาบ่ได้ ต้องให้พ่อบ้าน เอา อะไรล่ะไม้มาสอยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรายังไม่ได้เอาไปขายนะคะ วันจันทร์เราจะทำการเก็บผลผลิตนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ คลิปชมเงาะนะคะ อยู่ที่สวนนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาร่วมชม คลิปนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนที่เป็นเกษตรกรนะคะที่ยังต้องการขายสินค้าหรืออยากจะเป็นแม่ค้าขายเงาะนะคะสนใจทักแชทเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะหวัดดีค่ะ